ทรายลิลลี่ นัทนิสา คอปเตอร์ คิมมอน สอบผ่านหนังเรื่องแรก ผู้กำกับป้าโน๊ตสุดปลื้ม รอบ pretest หนังเลี้ยงรุ่นได้คะแนน แปดจุดเจ็ด ผ่านพ้นไปแล้วกับการเปิดสตูดิโอชมภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นรอบ pretest ให้กับกลุ่มตัวอย่างของคนชอบดูหนังผีจำนวน ห้าสิบ ท่าน จำนวน สอง รอบ ได้ชมฟรีก่อนฉายจริง จากนั้นได้มีการทำแบบสอบถามความพึงพอใจ ผลปรากฏออกมาคะแนนรวมได้ แปดจุดเจ็ด งานนี้ทำเอาผู้กำกับป้าโน๊ต กฤษ อินสมพันธ์ถึงกับออกอาการปลื้มกระแสดีเกินคาด ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองที่ได้ลงมากำกับเอง ปกติจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ผ่านมาทำซีรีส์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค หนึ่ง สอง สาม ค่ายโมโน ทเวนตี้ไนน์ และก็ภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง สำหรับภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นหลายคนบอกว่าสอบผ่าน โชคดีที่ได้นักแสดงนำหลายคนมาช่วยดึงกระแส เช่น ลิลลี่เหงียน ทรายสก๊อต สอดอเส้นด้าย อายวราไพรินทร์ ไฮเล่โฮสตัวท็อป นัทนิสามณี คอปเตอร์ คิมมอน และอีกหลายๆท่าน รวมถึงทีมงานทุกๆคนที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาดี อย่างไรก็ตามฝากให้ทุกคนติดตามภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่น วันที่ สิบแปด กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
แล้วเมื่อคืนไปงานเลี้ยงรุ่นมาได้ดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะไหม
แกคิดว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่า
รายงานข่าวด่วนพบดาราสาวชื่อดังกัจจังเสียชีวิตอยู่ในสระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง
แต่หนูไม่เคยทำร้ายเพื่อน แล้วทำไมเพื่อนต้องทำร้ายหนูด้วย
แน่ใจเหรอว่าเราไม่เคย
มึงจะเอายังไง ตอนนี้ทุกคนในงานเลี้ยงรุ่นอะให้การกับตำรวจหมดแล้ว ว่าพวกเราอะอยู่กับอีกั๊กคืนนั้น
มึงอยากติดคุกหรือไง
ให้มึงมารับที่กูกรวดน้ำที่สวดมนต์ไปให้ขอให้มึงไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะคะ
มึงฆ่ากูใช่ไหม
บางทีเราอาจจะไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาแต่เขาก็โดนทำร้ายไปเหมือนกัน
ถ้าเราเป็นคู่กัน ขอให้เราเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลขเดียวกันนะเจ้าคะ
จำไว้นะ ถ้าพี่ตายไป พี่จะไม่ไปไหน พี่จะอยู่กับเราตลอด
แกสัญญากับฉันแล้วนะ ถ้าฉันตายไปจริงๆ แกจะทำยังไง
กูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเองว่ากูกับมึงรักกันได้ ต่อให้กูต้องตายวันนี้เนี่ย กูจะรอคำตอบจากมึง
ผีไอโอมผีโอมอยู่ห้องผมอะเจ๊
ผีเผลออะไร ไม่มี
เอาหมอผีจับแม่งถ่วงน้ำเลยดีป่ะ
ถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันก็จะอยู่รุ่นเดียวกับแก
โอ๊ย กูก็ว่ากูเป็นแม่นาคพระโขนงค่ะมึงเอ้ย
ป้าเคยปลาไหม